เข้ามาในเมืองมันก็มีแต่ผู้คนนะแกงแย่งชิงดีชิงรักกันทุกทน มีเด็กมันนอกที่อยากชนะความจน มาซุปเปอร์คนข้างหลังและเธอใจดับเครื่องชน เขาไม่เคยสนใจว่าใครจะว่าไง มีปากก็พูดไป เขาไม่เคยสนใจก็เด็กมันนอกไง และแต่จะชอบใจ และแต่จะชอบใจ และแต่จะชอบใจ
ดีชั่วมันอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำมันอยู่ที่ทำตัว สวัสดีครับนิคกี้นิโคลัส
สวัสดีค่ะ นิภาค่ะ วันนี้มาถ่ายทำซิงเกิลแรกของน้องนิกกี
ใช่ฮะ
้ชื่อเพลงว่า
From บ้านนา
เนื้อเพลงเกี่ยวกับอะไรนิกกี้
เกี่ยวกับชีวิตครับ คนที่ทำงานต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพครับ บางทีอาจจะโดนสังคมเหยียด เขาก็เลยเลือกที่จะไม่สนใจครับ แล้วก็เก็บมาเป็นแรงผลักดันของตัวเองครับผม
เป็น feel แบบว่าเด็กบ้านนอกเข้าเมืองก่รุงมาตามล่าหาความฝันมาทำแบบเป้าหมายของตัวเองโดยที่ไม่สนคำนินทาของชาวบ้านเอ้ยเป็นเด็กบ้านนอกอะอยู่เมืองกรุงอย่าไปหลงแสงสีเข้านะอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่
เข้ามาในเมืองมันก็มีแต่ผู้คนนะแกงแย่งชิงดีชิงรักกันทุกทน มีเด็กมันนอกที่อยากชนะความจน มาซุปเปอร์คนข้างหลังและเธอใจดับเครื่องชน
ทำไมเราถึงได้มาทำเพลงร่วมกัน
ตอนแรกผมจะได้ทำคนเดียว แต่ว่าผมรู้สึกว่า ผมอยากได้คนคนหนึ่งที่สวย ร้องเพลงดี แต่งแรปได้ น่ารัก มา feat ด้วย ก็เลยได้มาเป็นพี่บุ๋มคนนี้นะฮะ
อยากได้เป็น feel แบบว่าอีสานอีสานหน่อยเป็นแรปอี่สานซึ่งบุ๋มไม่ได้เป็นแรปเปอร์เลยค่ะบุ๋มเริ่มต้นมาจากการที่แบบว่าเป็นหมอลำพอเขาให้โจทย์ว่าอยากได้เป็นแรปอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ใช อืม
ลองทำดูปรากฏว่าทำได้แต่งได้แต่ว่าแรปไม่เป็น <laughs> แรปไม่ได้ก็เลยต้องไปเรียนกับคุณกรณ์อัตตาเขาก็สอนแรปอยู่ประมาณ2ชั่วโมงก็เลยได้เป็นแรปแบบโหดๆแบบนี้มา
มันเลยมัน
โอ้ย งึดคักเดะซุ้มหมู่เจ้าหาแต่แนวสิเว้าสิว่าอันนินท่าวารายเขาหูซ้ายออกหูขวาสิไปได้ไกลหอซ้ายสำเด็กมันนอกคอกหน้าฟันใหญ่ฟันสูงสปลายฟ้าสฟันละกลับมาเฮ็ดหน้าสบาซอส่องสุมเทาเพิ่นซาวาคอยแหกขาจะได้ดิบได้ดีไปได้ไกลปานนี้เป็นน้ำสองสตาหรือไม่เป็นเพราะว่าอาขายเศรษฐีขันอยากสิเว้าขันอยากสิว่าบ่ห้ามดอกนะถ้าไทยชอบใส่ใจขันอยากสิเว้าว่าไรนินทายับมานี่มามาเว้าใส่มา
เพลง From บ้านนาเนี่ยก็คือบุ๋มแต่งเองใช่ไหม
แต่ง part แรปค่ะใช่ส่วนเพลงมาจากป่าเพชร
ใช่ ใช่ครับ ป่าเพชรเป็นคนแต่งให้
คนที่ทำท่าทองสาว
วันนี้มาถ่ายเนี่ยมีอุปสรรคอะไรไหม
อุปสรรคเหรอหนูยังไม่ได้นอนเลย
อุปสรรค
หนูยังไม่ได้นอนเลย
ปกติทำงานกลางคืนใช่ไหมก็จะนอนแบบ6 โมงเช้าใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ที่กองนัด7 โมงเช้าเราก็เลยไม่นอนดีกว่ามาเลย
อืม ขยันเกิน
สู้
ของพี่นี่สุด ของผมนี่พอๆกัน ไม่ได้นอนเหมือนกัน ห้ามดื่มเกินวันละ2ขวด แต่อร่อยพี่ต้องลอง พี่ๆทุกคนทีมงานแบบนิสัยดีมาก enjoy กันมากเป็นกันเองมากช่วย support หลายๆ เรื่องใช่
Cheer up ทุกอย่าง
cheer up มันเลยแบบทำให้รู้สึกว่างานมันสบายมันสนุกมัน enjoy ผมเลยไม่ค่อยรู้สึกเครียดอะไรมากเท่าไหร่
ฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะคะ From บ้านนา
มาสู้เพื่อคนข้างหลังและใช้ใจดับเครื่องชน เขาไม่เคยสนใจว่าใครจะว่าไง มีปากก็พูดไป เขาไม่เคยสนใจก็เด็กมันนอกไง แล้วเธอจะชอบใจ แล้วเธอจะชอบใจ แล้วเธอจะชอบใจ